สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ 23 เดือน 7 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ผมเข้าแค่หน่อยเดียวนะ เป็นฮานอยกาซาดนะเข้าบนล่าง หน่อยเดียวนะ จากนั้นก็หลุดหมดเลย 3 ฮานอยที่เหลือหลุดหมดเลย ผมให้2นะหน่อยปกตินะ ออกมา 2 2 2 อื่นก็ไม่ได้เนาะ มาแก้มือใหม่ละกันนะทุกคนนะ แก้มือใหม่ละกัน มาดูหน่อยแรกครับผมเป็นฮานอยกาซาด ฮานอยกาซาดวันนี้เข้าอีกแน่นอน 9 กับ 7นะ 9 กับ 7 มีมาแน่นอนก็จะมี 94 92 95 74 72 แล้วก็ 75 นะครับ กัน 96 76 นะ 91 แล้วก็ 73 ไม่ 9 ก็ 7 นี่แหละวันนี้ เอา 9 แล้วกัน เอา 9 แล้วกันเนาะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี 94 92 95 แล้วก็ 72 นะครับผมสำหรับฮานอยแรกฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว <coughs> ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ก็จะเป็น 6 นะ 6 กับ 2 6 กับ 2 นะครับ ก็จะมี 63 64 67 23 24 แล้วก็ 27 นะครับ กันนะครับ นี่แหละตัวเดิม 60 20 ไม่แน่อาจจะมาตัวเดิมนะวันนี้ 69 มาแล้วก็ 68 6นะ ฟัน6นะครับ63 63 64 67แล้วก็24 63 64 67 24นะครับผมสำหรับนอยพิเศษนะนอยที่2ก็นี่แหละ วันนี้ทุกคนวันนี้3นอยนะ ผมว่าต้องเข้านะต้องเข้าแบบ อย่างต่ำต้อง2นอยนะวันนี้3นอยพิเศษปกติกับวีนะ ต้องมีมาแน่นอน6กับ2นะ พิเศษนะครับจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกติ ปกตินะครับ6กับ2นะ6กับ2นะครับ61 63 61 63 64 21 23 24กันนะครับ68 28นะเอา27แล้วก็25นอยนี้ผม เน้นที่2มากกว่านะ นอยปกตินะ เหลือ2มาแน่นอน เมื่อวานนี้ออก22แล้ว นะขอให้เหลือ2มา21 23 24แล้วก็64นะครับ21 23 24 64นอยต่อไปนะครับ เด่นนะครับ6กับ2 6 1นะ63 68 21 23แล้วก็28กัน69 29 6 64 24ตัวฟันนะครับเป็นเลข6ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมี 61 63 68 แล้วก็23นะครับผม นะสำหรับ แนวทางนะครับนะ ฮานอยก็4นอยวันนี้ก็ขอให้มี6กับ2มาต่อไปก็จะเป็นตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข6เลข2 2แล้วก็4 3กับ4เนี่ย3นี่ก็มาบ่อยนะ3เนี่ย3มาเกือบทุกวันเลย แต่ว่าเลข4นี่ก็3ก็ได้มั้ย6 2 3นะครับนะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วก็เอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข6เลข2แล้วก็เลข3ได้เลยนะครับผม หรือว่าเวลาไปซื้อก็ขอให้เน้น6เน้น2เน้น3เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ